มานานยังบิ๊ก
สักพักแล้ว
สักพักนี้ใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มเปล่าวะ
มาถึงเราเลยนะ
นิดหน่อยนะ โยนเบ็ดทำไม
ปลาทีนี้มันชอบกินเบ็ด
มันกินเบ็ดเป็นคันๆเลยเหรอวะ
อืม มันก็กินของมันเงี้ยแหละ ทรมานมาทานเบ็ดทำไมอะ
ไม่ทามันก็เกาแย่ดิ
นั่นไง คันเบ็ด
จะว่าไปเบ็ดผมมันก็ไม่ค่อยดีนะครับ
อันเนี้ยเหรอ
อืม
ไม่ดีไงก็เห็นใช้ได้อยู่
มันไม่ยอมทำการบ้านเลย
ยังไง
นี่ไงลอก
โอ้ อย่าไปว่ามันเลย มึงจะเข้ามหาลัย
มหาลัย
นี่ไงเอ็น ถามมาดิว่าจะเข้าคณะไหน
จะโทรหาใครไหมล่ะ นี่ไง มือถือคันเบ็ด
เบ็ดอันเดียวเล่นกันซะยาวเลย เฮ้ยมาช้าจัง
ไปซื้อของมาได้ปลาคนละกี่ตัวแล้ววะ
ยังไม่ได้ตกเลยว่ะ
ช้างงี้ไม่จะได้วะ
อ่ะนี่เหยื่อ
เฮ้ยของกูอะเยื่ออย่างเงี้ยไม่ได้
ไม่ใช้เหยื่อปลาไม่ใช่เหยื่อตกปลาแล้วใช้อะไร
ของกูอะ ต้องใช้นี่
เฮ้ยจะบ้าเหรอ เอาฝรั่งมาเกี่ยวเบ็ด
เออ
บิ๊ก เบ็ดกูอะเบ็ดฝรั่งก็ต้องเอาฝรั่งมาเกี่ยวดิเอาอย่างอื่นมาเกี่ยวอะมึงจะบ้าหรือเปล่า
งั้นผม
มึงเรียนมาด้วยป่ะเนี่ย
งั้นกูใช้มันแก้วมั้งจะได้เป็นเบ็ดมันแก้ว
โอ้ยเล่นเข้าไปวันนี้จะได้เป็นป่าไหมเนี่ย
บอลมึงไม่พาเมียงมาด้วยวะ
มึงจะบ้าเหรอ พาเมียมาตกเบ็ดเมียกูก็อายแย่ดิ
เมียมึงนี่ไม่เว้นเลยนะยังเอามาเล่นด้วยเลย
พูดถึงเรื่องเมีย บอกพ่อว่าอยากมีเมียแต่พ่อดันหาผู้หญิงมาให้กู
อืม
ผู้ใหญ่แม่งไม่เข้าใจเด็กเลยนะเว้ย
อืมมันชงเองกินเอง
โทษทีเว้ยมาช้าไปหน่อย
เออเต้ มึงไม่เอาเบ็ดตกปลามาด้วยวะ
เออว่ะกูลืม รู้ว่าจะมาตกปลาแต่กูไม่รู้ว่าต้องเอาเบ็ดมาด้วย
เต้มึงไม่เอาเมียมาด้วยอ่ะ
กูเอามาแล้วเมื่อคืน
เฮ้ยไม่ได้เอาอย่างนั้น
ไม่ใช่อย่างนั้นได้ไง เขาก็เอาแบบกูกันทั้งทั่วโลก เอาอกเอาใจเมีย
แล้วมึงเป็นอะไรน่าเครียดวะ
มีปัญหาเรื่องเงินเปล่า
มี พอมีใช้อยู่
งั้นดีเลย กูยืมตังค์เลยดิช่วงนี้แม่งช็อตว่ะ
อ้าวไอ้เหี้ยถามกูกูนึกว่าจะให้กูยืม
ไม่เครียดเรื่องเงินแล้วมึงเครียดเรื่องอะไรวะ
ก็กูทะเลาะกับเมียกูมาเพิ่งจะเสร็จเนี่ย
เพิ่งเสร็จเหรอเช็ดยังวะ
เสร็จแล้วทิชชู่ในกระเป๋าเนี่ย ไอ้บ้า
มึงทะเลาะอะไรกันอีกแล้ววะ
ก็เมียกูอะพูดอะไรอะแม่งไม่ค่อยจะฟังหรอก
นี่มันเรื่องอะไรกันนักกันหนาวะ
ก็เมียกูอะกูเตือนกี่ครั้งแล้วก็ไม่รู้ว่าเวลาป่วย ห้ามไม่สบายแต่พอป่วยปุ๊บแม่งก็ไม่สบายปั๊บ เมียกูนี่พูดไม่ค่อยจะฟังหรอก
เหมือนแม่ที่บ้านเลย บอกว่าเวลาอายุมากอ่ะอย่าแก่นะแกก็ไม่ฟัง แก่ตามอายุทุกที
อืม
ผู้ใหญ่แม่ง พูดยากว่ะ
เฮ้อกูเบื่อพวกมึงสองคนจริงๆเลยไปด้วยกันเลยไปสองคนเนี้ยไป
เออมีเรื่องมาเบื่อเหมือนกันวะ
เบื่ออะไรวะ
เข้าบ้านไรต้องเดินเข้าทุกที
มึงก็ลองนอนข้าวดูสิ
ลองแล้วเข้าไม่ได้ คาอยู่หน้าบ้านยุงกัดทั้งคืนเลย
เหมือนกันเบื่อ อาบน้ำทีไรตัวเปียกทุกทีต้องมาเช็ดอีก กะจะอาบแบบไม่ต้องให้เปียก เฮ้ย
พูดไปแล้วก็เบื่อเหมือนกัน กำลังนอนอยู่ดีๆเช้ามาสว่างเฉยเลย คนกำลังจะนอนมืดอีกสักแป๊บหนึ่งก็ไม่ได้
นะ
ไม่เกรงใจอะไรกันเลย
ไม่รู้เป็นไรเดี๋ยวนี้ลืมตาทีไรมองเห็นนะแต่หลับตาทีไรมองไม่เห็นเลย
เออ
สงสัยต้องไปหาหมอหน่อยซะแล้ว
กูว่ากูก็ต้องไปหา เวลาขยับนิ้วทีไรนะแม่งกระดิกไอ้เหี้ย
แม่งเมื่อวานเนี่ยแปลกมากเลยนะมึง
ทำไมวะ
กินข้าวอยู่อยู่ดีอ่ะปากมันก็อ้าเฉยเลยไม่ได้ตั้งใจนะเนี่ย
อืมเฮ้ยมีเหมือนกันเว้ยกูอะเมื่อวานใช่ป่ะเข้าห้องน้ำอะพอจะขี้แม่งเสือกไม่ฉี่แต่พอจะพอจะฉี่นะเว้ยแม่งเสือกไม่ขี้ดูเถอะ
โอ้
กูว่าพวกพวกเราสี่คนไปโรงพยาบาลประสาทปะ
อืม
เพื่อจะหาย
หาได้
ว่าแต่ปอนวันนี้เอารถอะไรมาวะ
วันนี้กูเดินมา
เอ้าทำไมไม่เอามอไซค์มา
กูขี้เกียจบิดว่ะ
โอ้ถ้าวันไหนมึงขี้เกียจเดินคงไม่ได้เจอหน้ากันมั้ง
อืมสงสัย
เฮ้ยไอ้บิ๊ก
หืม
นี่หน้าเป็นอะไรวะ
หน้าเป็นผิวหนังไง
โห
อืม
มึงตอบอย่างนี้กูคงไม่ต้องดูให้แล้วแหละ
ตรงนี้ใช่ไหม
เออ
มันเป็นสิว เมื่อก่อนไม่เป็นหรอก
เมื่อก่อนหน้ามันคงใสมากสิ
เมื่อก่อนหน้ากูเป็นแต่ฝี สิวไม่ค่อยมีหรอก
แม่งคุยด้วยแล้วปวดฟันว่ะ อยากไปหาหมอมึงกูกลัวว่ะ กลัวเสียตัว
นั่น นั่นไงหมอฟัน
พูดถึงหมอฟันเมื่อวานไปหาหมอมานะ เจอผู้หญิงคนหนึ่งใส่กระโปรง สั้นจัด
สงสัยจะแรด
คอแหวก เกือบเห็นหมดเนี่ย
ผู้หญิงสมัยนี้เว้ยแลกกันชิบหาย
เออไปบอกเมียมึงด้วยว่าอย่าใส่
โอ้
อ้าว
แม่งแรดว่ะ
เมียกูเหรอวะ
แรดชิบหาย
แรดนะมึง
เต้เรื่องมึงไปชอบกับเมียคนนี้ได้ไงวะ
ตอนแรก กูไม่ได้ชอบเลย หน้าตามก็เป็นบ้าน แต่พอกูหันไปเห็นเท่านั้นแหละ
เห็นอะไรวะ
ขนจมูกของมันเส้นที่สาม
อืม
หืมมันทำให้หัวใจของกูเต้นรัวเลย
มึงก็แปลกอะเต้มึงชอบดูคนที่ขนจมูก
ขนจมูกไม่เท่าไรหรอก ขนรักแร้ ที่มันแพร่ออกมาจากง่ามแขนอะ โอ้มันปลิวไสว สุดยอดไปเลยชีวิตนี้อ่ะกูเลยขาดผู้หญิงคนนี้ไม่ได้เว้ย
ไม่ใช่แปลกอย่างเดียวนะพิจารณาด้วยมึงเต้
เฮ้ย
มันเป็นความชอบส่วนบุคคลเว้ย
เออพวกเรายืนครบหน้าก็นึกถึงตอนเด็กๆนะเว้ย
เออใช่
ใช่ ตอนเด็กเราไม่โตนะ
เราไม่น่าโตเลยนะ
ตอนเด็กๆอ่ะ ไม่เชื่อครูครูบอกว่าโตแล้วจะเป็นผู้ใหญ่ พอมาเจอตัว ว่าโตแล้วเป็นผู้ใหญ่ถึงจะเชื่อ
ตอนเด็กๆสบายนะ ไม่ต้องมาคอยรับผิดชอบอะไร มีแต่เรื่องสนุกทั้งวัน
โตขึ้นมางานการก็ต้องทำหน้าที่รับผิดชอบก็ต้องมี ในโลกอ่ะมีแต่การชิงดีชิงเด่นกันมีการแข่งขันกัน
ขนาดไก่ยังขันเลย
เวลาที่ผ่านมาพวกเราทำอะไรดีบ้างวะ
นึกไม่ออกว่ะ
เฮ้ยเมียกูเคยทำความดี
อะไรวะ
ดีแท็กขายซิมโทรศัพท์ว่ะ
ใช่ดีคอเจน
กลับบ้านไปอ่ะกะว่าจะไปถอยดีแม็กสักคัน ได้มีดีกับเขาบ้าง
เวลาก็เดินไปเรื่อยๆนะพวกเรา
เวลานี่เป็นช่างไม้แน่ๆเลย เดินไปเรื่อยๆ
มันคงทำเฟอร์นิเจอร์ว่ะเวลา
โลกเรามันก็หมุนไปเรื่อยๆนะเว้ย แต่ทำไมเรามันยังอยู่กับที่อยู่เลยวะ
โลกหมุน โลกหมุนนี่ฉีดยาหายไหมหรือว่าต้องฉายรังสีวะ
ไม่ต้องโลกหมุนอะพาราเม็ดเดียวเดี๋ยวก็หาย
เฮ้ยเบรกกระตุกเบรกกระตุก ปลากินเหยื่อแน่เลย
ไม่ใช่กูแขนสั้น
อ๋อ เล่นง่ายๆอย่างนี้ก็หาใช่ไหม
กูมีความฝันนะเว้ย จะทำขาเทียมไปแจกคนพิการ
เต้มึงนี่ไม่มีหัวคิดเอาเลยนะ
ไม่มีหัวคิดยังไงวะทำขาเทียมไปแจกคนพิการ
ไปทำทำไมขาเทียม มึงไม่ทำขาจริงๆไปเลยวะ ขาเทียมทำไปก็ไม่ใช่ของจริง
เออวะ เดี๋ยวกูจะไปฝันใหม่ละ ทำขาจริงไปให้คนพิการ เอาแบบมีนิ้วตีนด้วยนะเว้ย
ต้องมีเล็บตีนด้วยนะเว้ย ถึงจะเหมือนจริง
เออได้จัดไปเพื่อน
กูมีความฝันกูเหมือนกันนะ อยากเปิดโรงเรียนสักแห่งให้เด็กได้เรียน
โอ้อยากเปิดโรงเรียนก็ไม่บอกไปสมัครเป็นภารโรงดิแค่นี้ก็ได้เปิดโรงเรียนแล้ว ไม่เห็นจะต้องฝันเลย
โอ้ ขอบคุณมากปอน ความฝันกูเป็นจริงแล้ว ขอบคุณมากที่ได้มึงเป็นคนแนะนำ
แต่กูอยากเป็นนักการเมืองว่ะ เฮ้ย
อย่าเลยเข้าไปมีแต่คนด่า
แต่เป็นแล้วรวยนะเว้ยเป็นสักปีสองปีแล้วค่อยเลิกก็ได้
เออก็ดี ถ้ากูจะเป็นนายกนะ
มึงจะเข้าไปทำอะไรวะ
กูจะเข้าไปโกงเงินปีสองปี มึงคิดดูดิ พ่อแม่เมียกู ตาย
มึงนี่มีจิตสำนึกเอาซะเลยนะเนี่ย
อืมกูให้มึงยี่สิบหุบปากไป
ได้เอาตังค์มาดิ
มันเป็นกันทั้งประเทศแหละ คนประเทศเราอ่ะ มือถือสากปากถือศีล
แต่คนอย่างกูอ่ะไม่เอาแล้วเว้ย
กูให้มึงสองพัน
ให้กูทำอะไรอ่ะ
คนเราอ่ะมันก็ปากดีไปอย่างนั้นแหละ มีใครบ้าง ที่ยอมอดตายอ่ะ ดูคนข้างหลังมึงสิ ถ้าเห็นเงินนิดเดียวแหละก็อ่อนกันแล้ว
พูดถูกเต้อย่าไปจริงอย่าไปจริงจังเลยสังคมเราอะ
ว่าไปว่าเวลามันก็ผ่านไปเร็วนะเว้ย จะทำความดีทิ้งไว้ให้ลูกหลานกันบ้างไหม
คนตัวเล็กอย่างพวกเราอ่ะจะไปทำอะไรได้วะ
แต่กูว่ากูไม่ตัวเล็กนะเว้ย กูอ้วน
แค่เรานั่งตกปลา ไม่ได้ไปทำความดีเดือดร้อนให้ใคร แค่นั้นก็พอมั้ง
ใช่ ทำดีไปก็เท่านั้น ไม่มีใครเห็นหรอก พวกเราไม่ใช่ลูกท่านหลานเธอ จะได้มีคนมาเยินยอ
แต่คนธรรมดาทำความดีก็มีเยอะไปนะเว้ย
ใครวะ
อืมสืบนาคเสถียรไง
ใครอีกวะ
จ่าเทียนแห่งเทือกเขาบูโด
ใครอีก
แล้วก็ครูจูหลินไง
ที่พูดมาแม่ง ตายห่าหมดแล้วทั้งนั้น
อยู่เฉยๆดีกว่ามั้ง คนดีอย่างมึงอะไม่มีใครหายใจแล้ว
ทำดีก็ไม่มีคนเห็น แต่อย่างน้อยเราก็ได้ทำความดีนะเว้ย
มึงพูดทูดปอน
เออ ว่าพรุ่งเนี้ยเรามาทำความดีก่อนดีกว่านะมึง
ตกลง
ตกลง
ความชอบส่วนบุคคล
ไอ้บิ๊ก มึงไม่โยนคันเบ็ดให้ปลากินแล้วเหรอวะ
เออ ไม่ไหวเปลือง หมดหลายคันแล้ว
เออเวลาก็ผ่านมาตั้งนานละ พวกเองทำความดีอะไรกันบ้างวะ
กูทำไว้แล้วเว้ย กูดาวน์รถไว้ให้มันคันหนึ่ง กูผ่อนไม่หมด กูเลยมันผ่อนแทนกู
ลูกหลานมึงคงภูมิใจมากเลยสินะปอน
มันน้ำตาไหลกันทั้งบ้านเลย
เวลาผ่านไปตั้งหลายปี พวกเรายังไม่ได้ทำความดีอะไรเลยเหรอวะ
เออ
เฮ้ยพรุ่งนี้ค่อยทำก็ได้
พรุ่งนี้ผ่านมาหลายปีแล้วนะ เมื่อไหร่จะทำสักทีอะ
เวลาอีกตั้งเยอะแยะ จะค่อยทำก็ได้
กูว่าไม่เยอะแล้วมั้ง ดูท่าจะตายวันตายพรุ่งแล้ว
เออ จริงของมึงว่ะ
พวกเราปล่อยเวลาทิ้งไปโดยไร้ค่าแท้ๆ
ปลาก็ยังตกไม่ได้
ถ้ากูย้อนเวลากลับไปได้นะ
มึงจะย้อนไปทำอะไรวะ
กูจะย้อนไปซื้อหวยงวดก่อน แม่งเอ้ย เฉียดไปนิดเดียวเอง
โธ่เอ้ย กูก็นึกว่ามึงจะกลับไปทำความดี
อ้าว ว่าแต่มึงเอาแป้งมาโรยหัวไหมวะ
ให้มันดูแก่ไง เออ ไอ้เต้ แล้วมึงเอาอะไรมาเขียนหน้าเนี่ย เป็นรอยเต็มไปหมดเลย
เอา ก็มาเขียนอะ มันจะแก้ไง
โอ้ หน้ากูก็เลอะ
เออโอ้ไปเถอะ อืมไป
เฮ้ยมึงเหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยรู้เดี๋ยวค่อยไปซ่อมก็ได้ปะ
เออ พัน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 